ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่ได้ไปทายงัว ตามขอกต่างๆหรอกพี่น้อง ก็ ระวังตัวจักหน่อยครับ <laughs> ขอกใดที่บ่สนิทสนมขอกใดที่บ่เคยไปกะ ตอนนี้บ่ไปแล้วนะครับ เพราะว่า ย่านครับย่าน โรคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีญาติพี่น้องเพิ่นมาจากทางอื่นทางไกลทางที่ซุ่มเสี่ยงนะครับ ก็เลย บ่เอาป้องกันดีกว่าพี่น้องครับป้องกันดีกว่า โอ้ยก็จะเบิ่งอยู่ดีอยู่ดี ป้องกันดีกว่าพี่น้องครับเอา มื้อนี้บ่ไปทางใดทางไกลกับ เลยมาถ่ายงัวเจ้าของเล่นๆพี่น้องครับ เพราะ มันบ่มีคลิปลงพี่น้อง <laughs> เพิ่นโทรเอิ้นครับบ่ไป บ่มีคลิปลงก็เลยถ่ายงัวเจ้าของเล่นๆกันนะ เอา มาเบิ่งครับมาเบิ่งนำกันงัวน้อยอยู่นี่ล่ะ มาเบิ่งนำกันครับ เอามาเบิ่งตัวแรกเลยพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นลูกของ SK ไปนี่นี่ นับออกไป ตัวนี้เป็นลูกของ sk581 นะพี่น้อง นี่ครับ เป็นลูกของ sk581 อายุเกิดเดี๋ยวนี้อยู่6-7 เดือนพี่น้องครับ มักงวดตัวนี้สีครับมักสี มักสีผม ไปถาม สื่อไปขอสื่อของอัน ที่พอ อยู่ทางกาฬสินธุ์เราบ่แบ่งปันให้ผมก็เลยไปได้ตัวนี้มาผมว่าสีมันคล้ายๆกัน แต่ว่าตัวนั้นงามคักอีหลี <laughs> ผมก็เลยไปได้ตัวนี้มานะครับ นี่ครับตัวคุ้มแดงเมาแดง นี่ครับเห็ดเขาแล้วเรียบร้อย เครื่องโบดขบๆดำๆเลยพี่น้อง ว่าจะหนีลึงคนนะพี่น้องครับ ผมไปกักบริเวณคือ ปล่อยไฟเลี้ยงไว้นี่ครับบริเวณไรหนึ่ง นี่ครับอ้อมไว้นี่ อ้อมบริเวณไว้นี่ไรหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูก sk581 แต่สีนี่ โอ้ย โพดเลยพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย มันอยากลึงคนพี่น้องครับ มันอยากอยู่นำคน มันอยากให้คนบายคนลูบ นี่พี่น้อง โอ้ย สีนี่โพดแล้วพี่น้องครับ บ่มีหม่องแป้วหม่องด่างเลยตัวนี้ คักอีหลี ตัวนี้บ่ทันเฮ็ดเขาครับนี่ ตัวนี้บ่ทันเฮ็ดเขา เขาเจ้าเขามา เป็นลูกของไอ้ cy096 ครับ เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นครับ <laughs> เบิ่งเนื้อหนังบั้นท้ายเพิ่นพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ 6 เดือนครับ บ่ทันเฮ็ดเขา นี่พี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขา ตัวนี้เป็นลูกของ cy096 นะครับ นี่พี่น้อง เบิ่งน้ำไต บ่ทันเฮ็ดเขาครับตัวนี้ เป็นพยาธิซะไดบ่ครับนี่ ตาเปียกๆ อยู่นี่ แล้วสิได้ฉีดยาฉีดหยัง เบิ่งน้ำไตแต่ละตัวพี่น้อง ตัวนี้เบิ่งคักบ่ได้ เพราะว่ามันอยากวนหาคนดีคัก ตัวนี้เป็นลูกของ tk579 นะครับ ตัวนี้เป็นลูก tk579 นี่ครับ ตัวนี้ โอ้ย อย่ายับมาหลายนี่ ตัวนี้ลูก 579 นะครับ ตัวนี้ tk579 บ่ค่อยมีคนขายหรอกครับ แต่ว่าผมไปได้มานำไอ้น้าลาว เพิ่นก็บอกง่ายๆ ว่าผมอยากเก็บไว้นะครับ ผมอยากเก็บพันธุกรรมของ tk579 ไว้ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนได้นะครับ บ่ค่อยมีคนได้ แต่ว่าของผมนั่น ตัวแม่อยู่นี่ผสมไว้อยู่สองตัวนะครับ ให้หมออิ๋วมาผสมให้อยู่สองตัว ตัวหนึ่งก็ได้ 4-5 เดือนแล้ว อีกตัวหนึ่งก็รอผ่านรอบนะครับ มันอดใจบ่ได้พี่น้องครับ มันอดบ่ได้ มันบ่อยู่ในท้องบ่รู้ว่ามันเป็นตัวแม่หรือตัวเถิกเนาะ <laughs> ตัวนี้เอาตัวแม่มาเลยครับพี่น้อง ซื้อเอาเลย นี่ครับ <laughs> เขาสิเล่นกันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องครับ ตัวนี้ลูก tk579 ครับ บ่ค่อยมีคนขายพอปานใดเด้อพี่น้อง แม่นขายกับราคามีแต่แสนขวมไปคือจั่งเพิ่นว่านะครับ คือจั่งหมออิ๋วว่านั่นล่ะ นี่ก็โชคดีอยู่ครับ ได้ตัวนี้มา ขอแบ่งขอปันเพิ่นมา เพิ่นก็เห็นอกเห็นใจ เพิ่นก็เลย น้าเพิ่นเลยให้มาเลี้ยงครับ <laughs> ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับ นี่ครับ สามตัวนี่เป็นงัวซื้อมาครับ นี่เป็นงัวซื้อมา นี่แหละ ตัวหนึ่งลูก cy096 ตัวหนึ่งลูกไอ้พริกแดงติ 581 ตัวนี้เป็น tk579 นี่ครับ เขาก็เล่นอยู่จั่งซี้แหละครับ เด็กน้อย ตามภาษาเด็กน้อย บ่มีเงินซื้อเลือดร้อยนำเพิ่นดอกพี่น้อง ได้ส่ำนี้มาพัฒนา ตัวนี้เกิดอยู่กับนี่เองครับนี่ เป็นลูกของไอ้แจ็คพอตร้อยล้านครับ นี่ครับ ตัวนี้พันธุกรรมเขาสุดยอดครับตัวนี้ พันธุกรรมเขาสุดยอดเป็นหยังวะติ <laughs> แม่เพิ่นประกวดได้แชมป์โคเนื้อนะครับ สารคามนะครับ ปี 61 แม่เพิ่นผมไปแบ่งปันมา ไปขอแบ่งปันมาจากพี่ชายนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่ เพิ่นแบ่งปันมาให้ แต่สมัยแกเป็นสาวเพิ่นละ แม่เพิ่นเด้เนี่ย อันนี้มาผสมอยู่กับผมละ มาผสมอยู่กับผมนี่ครับ เพิ่นออกลูกมาได้ตัวนี้ละ นี่ ออกลูกมาได้ตัวนี้ละ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่พี่น้องครับ เก็บไว้เป็นนอเป็นแนวเลยล่ะครับ ถือว่าเป็นอ้ายฮักผู้หนึ่งนะครับ นี่ เทิงเป็นอาจารย์เด้อพี่น้อง นี่ เทิงเป็นอ้ายฮัก เทิงเป็นอาจารย์ สอนให้หมดซุแนวครับ สอนการเบิ่งงัว สอนการจังซั่นจังซี่ แต่กี้ผมก็บ่มีความรู้นะครับ แต่ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาแต่น้อยอยู่พี่น้องครับ เลี้ยงมาแต่เก่าพุ้นล่ะ แต่ปู่แต่ปู่พุ้นล่ะ แต่เกิดแต่อิดพุ้นล่ะ แต่ว่าหังบ่ได้เบิ่ง เว้าง่ายๆว่าบ่ได้เบิ่งลักษณะหรือว่าแม่นหยังอะ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ลักษณะงัวงามนะครับ มันเป็นแบบใด บ่ได้รู้นะครับ นี่ แต่ว่าเพิ่นแบ่งให้ล่ะ ตัวนี้ อันนั้นแม่ของตัวนี้นั่นเพิ่น ตัวเพิ่นเองนะครับ เพิ่นพาไปประกวดอยู่สารคามนะครับ ได้แชมป์มา ผมก็เลยไปขอซื้อเอานำลาวนะครับ มาก็มาผสมนี่แหละ ให้หมอเพิ่นมาผสมได้ตัวนี้แหละ เป็นตัวแม่นะครับ เป็นยังบุญยังคุณอยู่ ตอนนี้แม่ของตัวนี้นี่ท้อง TK579 นะครับ ท้อง TK579 อยู่นี่ 4-5 เดือนแล้วครับ นี่ครับ จริงๆ แล้วงัวอยู่คอกหลายเด้อพี่น้องเด้อ มี 10 กว่าตัวเด้อ มี 10 กว่าตัว มี 10 ตัวนี้มี 14 15 ตัวนี่ครับ แต่ว่าหมู่ใหญ่ผมบ่ได้ย่างลงไปถ่ายดอก มันใหญ่กันอยู่ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสาย TK กันครับพี่น้อง แต่ว่าเป็น TK007 นะครับ เนี่ย 3 เดือน 3 เดือนกว่าครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสายพันธุ์ของค่าย TK เพิ่นนะครับ สิว่าจั่งใดหนอ สาย TK เพิ่นเนาะ นี่พี่น้อง งัว 3 เดือนเด้ เนื้อหนังนี่ โอ้ย เจ๋งคัก แม่เพิ่นกะ ตัวนี้แก่อายุได้ 3 เดือนนะครับ ตัวนี้ แม่เพิ่นกะผสม ผมโทรให้หมออิ๋วเพิ่นมาผสม TK579 ให้แล้วนะครับ ก็รอพันรอบครับแม่เพิ่นรอพันรอบ กับ TK579 ผมว่าเพิ่นส่งลูกไปในสาย TK ไหมครับ ลูก ตัวแรกเพิ่นเป็นลูก cy096 เอ้ย ลูกตัวแรกเป็นลูกของ sk520 เป็นตัวแม่นะครับ ผมขายไปอำเภอวาปี ตัวนั้น ก็เนื้อหนังบ่หลายปานนี้ นะครับแล้วก็ แยกขึ้นอีกก็เลยผสม cy096 ไป ผสม cy096 ไปเป็นได้ออกมาเป็นได้ลูกตัวแม่ เอ้ยเป็นตัวเถิก ผมขายไปโคราชนะครับ ขายไปโคราช เนี่ยลูกตัวที่สามเพิ่นนี่แหละ จัดบ่พี่น้องบ่มีด่างเลย เนี่ยครับ3 เดือน พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเอาเลย <laughs> เบิ่งเนื้อหนังเลยพี่น้องครับพุ่น เดี๋ยวสิไล่ไปให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิไล่ไปใส่แดดเบิ่ง ไปล่ะไปยังไป ไปเลยไปหาเหรียญพี่ใหญ่ไปเร็วเร็วไปไปย่างย่างย่าง ไปย่างย่างเหรียญพี่ใหญ่ไปไปไป ไปเร็วเร็ว ไปไปมันยังมากิน เร็ว ไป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  ไปย่าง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  อึ๊บ ไปย่างย่างย่างไปแดดจังหน่อยย่างไปแดดจังหน่อยเร็วเร็ว <laughs> นี่พี่น้องครับ จะฝากย่างมาจ้ะล่ะ จะมากินหญ้า กินหญ้าดีดีพี่น้องง่วงมั้งนี่ นี่ครับพี่น้องมึงเอา3 เดือนได้พี่น้องนี่ เบิ่งเนื้อหนังคน3 เดือน เบิ่งขาเพิ่นครับ <laughs> ขาใหญ่ครับครับสาย TK นี่ขาใหญ่แห้ง กระดูกใหญ่ครับ พูดนะ บ่หัวซ่าแม่เด้ครับเนี่ย มาเด่นอยู่กับใหญ่ละ เบิ่งเงาหางเพิ่นครับ <laughs> 3 เดือนนั้นสำนี่แหละพี่น้องพูดนะอยู่ใส่กันหมดครับ พูด อยู่ใส่กันหมดพี่น้องครับ ก็มีพ่อได้เลี้ยงพี่น้องครับ ผมมองว่า เลี้ยงงัว เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ เกษตรกรแถวบ้านผมบ่ค่อยพัฒนานะครับบอกง่ายๆบ่ค่อยพัฒนา อยู่แถวแถวเขตข่วงนี่มีผมผู้เดียวนี่ครับนี่ มีคอกนี่นะครับ ที่ เลี้ยงงัวในเชิงพัฒนานะครับ ก็คือใส่พอหลอดนะครับ แล้วก็แม่ก็คัดเลือกเข้ามา ดีเติบนะครับ นี่พี่น้อง แม่พันธุ์หลักอยู่เดี๋ยวนี้ที่ผมเก็บเขาไว้อยู่เดี๋ยวนี้มี หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด มีแปดแม่นะครับ ที่ผสมแล้วที่ท้องอยู่นี่มีแปดแม่นะครับนี่ผสมไปแล้ว นี่ครับ เด็กน้อยกำลัง ว่าไงว่าเด็กน้อยกำลังดื้อพี่น้องครับ เด็กน้อยกำลังดื้อ กำลังเป็นตาเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นจับออกนมใหม่ แค่นี้ล่ะ ตัวนี้อยากหนังหน่อยกว่าหมู่ แต่ว่าแจ้กระดูกแจ้ทรงดีนะครับ ผมเบิ่งลักษณะท่ายืนของเพิ่นนะครับ ก็คือขาหลังต้องเหยียดตรงนะพี่น้อง ขาหลังนี่ต้องเหยียดตรง ทุกตัวนะครับ ทุกตัว ตัวนี้สีใหม่กว่าหมู่พี่น้อง ใหม่เลย ในมะขามเลยครับเนี่ย มีตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูกแจ็คพอต 100 ล้าน ผมขายไปแล้วนะครับ อีพ่อลาวมาขอซื้อ อยู่ ไม่หยังละเนาะ นครพนมครับ ลาวมาขอซื้อไปก็เลยแบ่งปันให้ลาวไป ไปแล้วตัวนั้นนะครับ ไปแล้ว มีพี่น้องเพิ่นโทรถามหลายคนอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันนะครับ พ่อลาวก็อยากได้ก็เลยแบ่งเพิ่นไป <coughs> ตัวนี้ก็ถ่าเฮ็ดเขาพี่น้อง ตัวนี้อยู่ข้างหน้านี่ ลูก cy096 นี่ครับ ถ่าเฮ็ดเขา กะสิเฮ็ดเขาพร้อมตัวน้อยนี่ล่ะพี่น้องครับ โอ้ย บ่มีหม่องไปพี่น้องครับ แต่ถึงบ่อยากไปมุ่นละ คนโทรเอิ้นหลายอยู่ แต่ว่าผมบ่อยากไป เพราะว่าบ่ฮู้จักว่าเพิ่นมีญาติพี่น้องมาตั้งแต่ไอ้พื้นที่สุ่มเสี่ยงบ่นะครับ ผมก็เลย แนวมีครอบครัวนะครับเนาะ มีครอบครัว มี อันนี้ก็ระวังตนโตเอาพี่น้องครับ บ่ต้องให้ผู้อื่นควบคุมครับ ควบคุมของเจ้าของก็พอครับ ควบคุมชีวิตเจ้าของพอเลย บ่ต้องให้ผู้อื่นไปจำกัดจำเกณฑ์ว่า ออกพื้นที่ ออกนอกพื้นที่จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ต้องครับ คันฮักตัวเจ้าของเอง ฮักญาติพี่น้อง ฮักครอบครัว ก็คือดูแลเจ้าของพี่น้องครับ เอ้า บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่มีหม่องไปหม่องมาก็เลยถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอก <laughs> เอา ท้ายคลิปก็ขอให้พ่อพี่น้องมีสุขนะครับ มีเงินใช้บ่ให้ขาดไม้ขาดมือนะครับ อย่าให้เจ็บได้ไข้ สิ้นปีนี่ก็แนวใดที่บ่ดีก็ให้พ้นผ่านไป ปีใหม่ก็ได้พ้อแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ของชายอิสระก็คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คน ซึ่งผู้ที่เคยมาไฮ่มานา มายามกันฮอดเถียง ซึ่งโทรเอิ้นผมไปกินข้าวกินน้ำ ไปเล่นน้ำอยู่หั้นอยู่นี่นะครับ คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ